สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิป Unbox คลิปที่ 2 นะคะ ของวันที่ 10 เดือน 10 Shopping Hauls นะคะ ต้องบอกว่ามันเริ่มจากกล่อง Gunpla Gundam G40 ตัวนี้นะคะ ที่น็อตซื้อมาเพื่อถวายพี่ไข่นะคะ หลังจากที่ถวายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มา Unbox แกะกล่องแล้วก็ประกอบ ให้ดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของน็อตนะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Not ที่ Trips in My Memory นะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะก็จะเป็น Unbox อีกรอบนะคะ เปิดให้ดูว่า Shopping Haul วันที่ 10 เดือน 10 ไปได้อะไรมาบ้างนะคะ อันนี้เป็น haul ที่ 2 นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้คลิปเหมือนจะยาวไปนิดนึงก็เลยขอตัดเป็น 2 คลิปนะคะ คลิปนี้เป็น miscellaneous นะคะที่ไม่ใช่ Mulberry นะคะ ก็ ใครอยากดู Mulberry เดี๋ยวลิงก์ให้ค่ะ กล่องแรกนะคะ จาก Sephora นะคะ ถุงนี้นะคะไม่ต้องบอกสีส้มเหมือนกันถุงสีส้มนะคะ แต่เป็นแบรนด์ Superdry นะคะ ก็เป็น ready to wear เนาะแล้วก็มี Khiels นะคะ ก็จะเป็นใครสนใจอยากรู้ว่าใช้สบู่ใช้อะไรยี่ห้ออะไรดีอะไรเงี้ยค่ะ แนะนำนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกัน แล้วก็ขอเปิดอันนี้ก่อนเนาะอาทิตย์ที่แล้วเราไปงาน Gundam ที่สยามพารากอนมานะคะ ได้กล่องนี้มาเป็น Limited Edition นะคะ จริงๆ ไม่ได้ซื้อมาให้คุณจูดนะคะ ซื้อมาถวายพี่ไข่นะคะ พี่ไข่ไอ้ไข่วัดเจดีย์ค่ะ เพราะว่าไปขอ พี่ไข่ไว้เนาะแล้วก็สำเร็จ ก็เลยซื้อตามสัญญาค่ะ ซื้อ Gundam มาถวายพี่ไข่หนึ่งตัว เป็นตัวนี้เป็นให้คุณจูดเป็นคนเลือกนะคะ ก็คือเป็น SG นะคะ แต่เป็น Limited Edition คือส่วนที่เขาบอกว่าเป็น Industrial Design Version นะคะ รุ่นที่เรียกว่า G40 เนาะนี่ค่ะ ยังห่อกระดาษแบบแรปอย่างดีเลยนะคะ เขาบอกว่ามันถ้ากระดาษสาข้างในขาดอะค่ะ เดี๋ยวกล่องจะเป็นรอย เพราะรุ่นนี้คนที่เขาสะสมกันอะเขาเก็บทั้งกล่องนะคะ นี่ค่ะ จะบอกว่าตอนเราแกะเนี่ยคุณจูดนั่งอยู่หลังกล้องนะคะ แล้วก็ทำหน้าประมาณว่าทำไมฉันไม่ได้เป็นคนแกะนะคะ นี่ค่ะมันฟินนะคะกับการได้แกะของคนอื่นนะคะ นี่หน้าตาของ Gundam ตัวนี้จะประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นคลาสสิกนะคะ น่ารักมากๆค่ะ นี่ จะแกะให้ดู ขอฉีกเลยนะ คือกล่องเนี้ยค่ะมันมีความพิเศษกว่า Gundam ทั่วไปตรงที่ว่ากล่องตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเคลือบเงินนะคะ เนาะมันทำให้คนเนี่ยถ้าเขาเป็นนักสะสมจริงๆเขาก็จะเก็บเป็นกล่องด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าคุณจูดอะ Gundam ทุกตัวของคุณจูดนะคะ ต่อเสร็จแล้วกล่องและเศษซากพลาสติกต่างๆอยู่ในกล่องครบนะคะ ส่วนตัวค่ะเคลื่อนย้ายไปอยู่ในตู้ที่ต่อเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะข้างในกล่อง โมเดลตัวนี้ข้างใน Gundam ก็จะประมาณนี้นะคะก็คือ Gunpla นั่นเองนะคะ นี่ เนี่ยค่ะก็จะมีความละเอียดความนี่แล้วก็มาติดสติกเกอร์เอาเองอะไรประมาณนี้นะคะ เราต่อไม่เป็นนะคะรุ่นนี้พิเศษตรงไหนเอ่ยเขาบอกว่าเป็นรุ่นที่เคนโอกุยามะดีไซน์ cross กับ Bandai Hobby Center นะคะก็คือเป็น Limited Edition มีไม่กี่ตัวนะคะแต่หนึ่งในนั้นคุณจูดได้มานะคะ เป็นความภาคภูมิใจ ใช่หรือไม่ น่าจะใช่นะคะ หวังว่าพี่ไข่จะชอบนะคะถวายพี่ไข่ไปแล้วนะคะแล้วก็ บอกว่าขออนุญาตพี่ไข่ว่าเอาให้คุณจูดเล่นนะคะ อันไหนต่อดีไหนๆก็ของคุณจูดแล้วนะคะเราก็เปิดอีกถุงหนึ่งในนี้อะค่ะก็เป็นของคุณจูดอีกเช่นกันแต่จริงๆจะบอกว่าเมื่อวานนี้คุณจูดไป ซื้อเสื้อมาครึ่งโหลค่ะเสื้อยืดครึ่งโหลค่ะเกิดอะไรขึ้นปล่อยไปแบบว่าเรียกว่าออกจากห้องประชุมไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะที่หายไประยะเวลาไปได้เสื้อมาครึ่งโหลค่ะ นี่ค่ะครึ่งโหลนะคะ ก็คือไปได้ที่โอสเกลที่ Terminal 21 นะคะ กำลัง Sales อยู่นะคะถ้าใครสนใจเป็นเสื้อคุณภาพดีเสื้อของไทยคุณภาพดีนะคะแวะไปซื้อกันได้ เหมือนขายของนะคะไม่ได้รับการสปอนเซอร์นะคะแต่คุณจูติดใจแบรนด์นี้มากๆนะคะ ซื้อแบบซื้อตลอดแล้วซื้อทีอย่างเงี้ยค่ะครึ่งโหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาแจกเป็นของโหลนะคะจริงๆไม่ใช่นะคะ แต่ตัวหนึ่งไม่แพงนะคะ250 บาทประมาณนั้นถ้าเขาไม่โกหกนะคะโอเค แต่คิดว่าไม่น่าโกหกนะคะ ก็คือจะประมาณนี้ค่ะมีเสื้อยืดแบบนี้ค่ะ6ตัวนะคะแล้ววันนี้เราไปเซ็นทรัลเวิลด์มาก็มีโปรโมชั่น10เดือน10ใช่ไหมคะ10 10เนาะวันนี้ Superdry ก็คือซื้อครบ 4,000 ลด 10% นะคะแล้วก็จะได้ voucher เอาไว้ซื้อในครั้งต่อไปอีก 1,000 กับ10 บาทนะคะไว้ลดในครั้งต่อไปสิ่งที่เราได้มาเราก็เลยซื้อก่อน1ครั้งแรกนะคะคือ3ชิ้นลด 10% เนาะ แล้วเสร็จแล้วพอเอาท้ายใบเสร็จไปซื้ออีกค่ะ เพราะฉะนั้นในนี้ในถุงเนี้ยก็คือ2บินนะคะ ก็ อันแรกก็จะเป็นบ็อกเซอร์นะคะขอไม่เปิดด้านหน้าให้ดูเนาะบ็อกเซอร์ของ Superdry ถ้าใครถูกใจนี่ค่ะ ใครชอบผ้านิ่มๆใส่สบายนะคะแนะนำแบรนด์นี้ราคาในเมืองไทยอาจจะสูงนิดนึงแต่ใส่แล้วคุ้มค่ะ นิ่มมากๆนะคะ มันเยอะจริงๆค่ะ หนักมาก ของแถมก่อนละกันเนาะทุกครั้งที่เราซื้อ Superdry 1บิลเราจะได้ มาสก์ผ้าของ Superdry มา 1 อันนะคะ ต้องบอกว่ามาสก์ผ้าของ Superdry มีสายคล้องคอนะคะ เนี่ยค่ะ ของน็อตเป็นสีส้ม ของคุณจูนเขาเลือกของเขามาเป็นสีดำนะคะ นิ่มมากนะคะ แล้วก็ใส่แล้วอากาศถ่ายเทได้ดีค่ะ นี่ค่ะ กางเกงขาสั้นนะคะ ตัวนี้ของคุณจูน กางเกงขาสั้นตัวนี้จริงๆต้องบอกว่ามันเป็น swimwear นะคะ ก็คือสามารถใส่ว่ายน้ำได้นะคะ เป็นผ้าแห้งเร็วค่ะ ตัวนี้ราคา 2,290 บาทนะคะ นี่เป็นตัวที่ 2 ที่คุณจูซื้อจาก Superdry ที่เป็นกางเกงทรงนี้นะคะ มันแค่เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนลายข้างๆนิดเดียวค่ะ นี่นะคะ เขาจะชอบใส่อะไรที่เหมือนเดิมอะค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็เสื้อยืด Superdry ตัวนี้นะคะ น่ารักไหม ไม่บอกราคาแล้วกันนะคะ ตัวนี้เสื้อยืด2ตัวนี้ค่ะ เป็นไซส์ XL นะคะ ไม่อยากบอกไซส์แต่ก็บอกไปแล้ว เพราะว่าเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าเป็น slim fit นะคะ ก็คือจะใส่แล้วพอดีเอว คือแบบมันจะเข้ารูปอะค่ะ ซึ่งคุณจูนไม่ชอบเนาะ ก็เลยซื้อไซส์เรียกว่า oversize นิดนึงนะคะ ตัวนี้เขาจะเอาไปใส่เป็นคู่แฝดกับพี่ชายค่ะ นี่ค่ะ คือครั้งที่แล้วซื้อให้พี่นุกเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ และครั้งนี้คุณจูนคือเขาก็อยากได้อะแต่วันนั้นทำไมไม่ซื้อก็ไม่รู้อะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้าพี่นุกมาดูนะคะ อย่าลืมวันหลังถ้ามาเจอกันใส่รูปใส่เสื้อมาถ่ายรูปคู่กันได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของต้องบอกว่าเป็นกางเกงวอร์มนะคะ ใส่สบายๆ จริงๆต้องบอกว่าเป็น Airport Look ของน้องน็อตนะ ของน็อตนะคะ เวลาขึ้นเครื่องเนี้ยค่ะ ก็จะใส่กางเกงวอร์มแบบนี้ แล้วก็ใส่เสื้อยืด ง่ายๆ เหมือนใส่ชุดนอนขึ้นเครื่องนะคะ แต่ตัวนี้จริงๆไม่ใช่ของน็อต คือน็อตตั้งใจจะซื้อไปให้แม่นะคะ เพราะแม่อยากได้กางเกงวอร์ม ก็เดี๋ยวลองดูว่าถ้าแม่ชอบแม่ก็เอาไว้ใส่ค่ะ แต่ถ้าแม่ไม่ชอบก็มันจะเป็นของน็อตนั่นแหละค่ะ แล้วก็เราเริ่มไปที่ช็อปต่อไปนะคะ ช็อปถุงนี้นะคะ เป็นต้องบอกว่าได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือพร้อมกับมัลเบอรี่ถุงที่เป็นสายนะคะ ก็ประมาณสัก2อาทิตย์แล้วนะคะ เนื่องจากของหมดค่ะ อันนี้เป็นของที่เติมนะคะ เติมคือซื้อใช้เป็นประจำค่ะสำหรับหนุ่มๆนะคะ หรือผู้หญิงก็ได้ค่ะ ที่ชอบใช้แบบเรียกว่าหัวจรดเท้าค่ะ เหมือนเรียกว่า head to toe นะคะ แล้วมันจะมีกลิ่นเหมือนแบบเขาเรียกว่าเย็นๆนิดนึงเป็นเมนทอลค่ะ เป็นเขาเรียกว่า body fuel นะคะ ตัวนี้เป็นใช้เป็นยาสระผมก็ได้ สบู่อาบน้ำก็ได้นะคะ All in one Energizing Wash นะคะ Hair and Body Cleanser for Men นะคะ ตัวนี้จริงๆใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ แล้วใช้แล้วจะค่อนข้างเย็นสบายๆ รู้สึกสดชื่นนะคะ เราซื้อ2ขวด เขาไม่ได้1แถม1นะคะ แต่คุณชูใช้เดือนละขวดค่ะ แล้วมันก็ลดราคาค่ะ ถ้าซื้อ2อันอะไรเงี้ย มันจะได้ครบตามโปรโมชั่นอะไรประมาณ อาทิตย์นั้นเหมือนจะมี voucher จาก The One Card ให้ลดราคาแบบ100 บาท 3 ใบอะไรสักอย่างประมาณนี้ค่ะ ที่พนักงานที่ Khiels ที่ชิดลมเป็นคนแนะนำนะคะ แล้วน้องก็แถม สิ่งเหล่านี้มาให้ค่ะ ก็คือเป็น tester นะคะ เป็นตัวอย่างเนาะ จริงๆก็คือ travel size นั่นเอง มันจะมี Daily Refining Milk Peel Toner นะคะ ตัวนี้ก็เป็นโทนเนอร์ที่เขาแจกมา ลองใช้แล้วก็จะเหมือนสัมผัสเซลล์ผิวให้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Midnight Recovery Concentrate เป็น Essence สำหรับบำรุงผิวหน้านะคะ แต่ตัว Midnight เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัว Eye Serum คือดีมากๆนะคะ ลองจากของ Sisley นะคะ ถ้าใครแบบว่าไม่ได้แบบมีงบมากนะคะ แนะนำตัวนี้ Midnight ของ Midnight Recovery ของ Khiels นะคะ ไม่แพ้แล้วก็ใต้ตารอบขอบตาดีทีเดียว แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานกว่า Sisley นิดนึงเนาะ ตัวนี้ก็จะมี Creamy Eye Treatment มาให้นะคะ คือน้องเขาจะดูหน้าเราว่าหน้าเรามีปัญหาอะไร แล้วก็แนะนำว่าเราควรจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรของเขา แล้วก็ให้เป็น tester มานั่นเองนะคะ กล่องต่อไป กล่องสุดท้ายนะคะสำหรับการ unbox วันนี้นะคะ ของเราก็คือกล่องที่มาจาก Sephora นะคะ ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ 10 เดือน 10 ของ Sephora นะคะ Sephora อันนี้เป็นการสั่งที่ได้มาจาก Sales เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ แต่ว่าของเขาส่งมา อันนี้ส่งมาช้าเราก็เลยไม่ได้ unbox ไปพร้อมกับครั้งที่แล้วนะคะ ก็เลยยังไม่ได้แกะ เพราะอยากให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าข้างในมันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็มาจาก Sephora นะคะ ข้างในของ Sephora ก็คืออันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ เมื่อกี้ยังต้องกรีดกล่องอยู่เลยนะคะ ก็เขาจะแพ็คมาเป็นชุดๆนะคะ ตอนนี้นะคะซากกล่องที่ unbox ในห้องเนี่ยเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกไปกำจัดอยู่นะคะ ก็คือเอาไปให้แม่บ้านลงไปซักลงไปทิ้งนั่นเองนะคะ เอาไปขายอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ขยะรีไซเคิลขายไม่ได้ราคานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นแม่บ้านก็จะไม่ได้อยากได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเก็บขยะทิ้งลำบากนิดนึงเนาะ มันไม่มีราคาค่ะ นี่คือของชิ้นแรกที่เราได้มานะคะ ในกล่องนี้เนาะ ก็จะเป็น Huda Beauty ค่ะ Eyeshadow สีคือ Hand Says นะSand นะคะ Haze ตัวนี้เป็น Sand Haze นะคะ Obsession สีจะออกเป็น neutral นิดนึงนะคะ เป็นตัว palette นี้ เป็น palette ของ eyeshadow ของ Huda Beauty นะ Huda Beauty อันเนี้ยค่ะ eyeshadow palette เราใช้ palette นี้เป็น palette ที่ 3 แล้ว palette แรกได้มาฟรีจากการแลกคะแนนของ eyeshadow แลกคะแนนกับ Sephora นะคะ แต่ตัวนั้นจะเป็นสีออกส้มๆ นิดนึงเป็น coral นะคะ แล้วก็ซื้อเองอันนึงจะเป็นสีที่ค่อนข้างเข้มเนาะ เป็นสีชมพูเข้มๆ และอันนี้จะเป็นสีโน้ตนะคะ ออกสีพีชพีชนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น neutral นิดนึงนะคะ เอาไว้ใช้ มีสีม่วงสีอ่อนๆหน่อยค่ะ สวยงามนะคะ อันนี้คือของแถมค่ะ ที่ก็คือทุกครั้งที่ซื้อก็จะมี sample ให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกเอาอะไรมาเนาะ ได้มา 3 อย่าง ก็จะมี Deep Conditioning Mask ของ Briogeo นะคะ Mask ผมเนาะ แล้วก็เป็น Ceramic Strip Cleanser ของ Sunday Riley นะคะ แล้วก็วิตามินซี CEO วิตามินซีเขาบอกว่าตัวนี้ดีมากๆนะคะ ยังไม่เคยลองใช้เลย ก็คือได้ของแถมมาไว้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราได้มาอีกในนี้คืออะไรเอ่ยจำไม่ได้แล้วอะว่าสั่งอะไรไปบ้างอะโอเค อันนี้เป็นของแถมนะคะ เขาเขียนเลยว่า UD Complimentary นะคะ เป็นของแถมจาก Urban Decay นะคะ เป็น Cherry Scented ก็คือเป็น Makeup Spray นะคะ Setting Spray ที่เป็นกลิ่นเชอร์รี่ของ Urban Decay ที่ออกมานานแล้วเหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นปีที่แล้วเนาะ กลิ่นจะเป็นกลิ่นเชอร์รี่ค่ะ All Nighter นะคะ ตัวนี้จะเป็น All Nighter ก็คือตัวนี้จะ matte หน้านะคะทำให้หน้าเราควบคุมมันบนผิวหน้า แต่ว่ามีกลิ่นเชอร์รี่นั่นเองนะคะ นี่ เป็น Travel Size นะคะ ของแถมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Bestie ของ Briogeo ค่ะ ก็คือเป็นแพ็คนะคะสำหรับคนที่ชอบทดลองนะคะ อยากรู้ว่าเราอยากได้ยาสระผมของ Briogeo ใช้ตัวไหนดีสำหรับผมเรานะคะ แนะนำว่าลองใช้เซตนี้นะคะ จริงๆก็แนะนำนะ แนะนำได้ยังไงก็จริงๆ คือสั่งมาลองเหมือนกันนะคะ อยากรู้ว่าตัวไหนดีที่สุด เพราะว่าปกติเราจะใช้ของเขาคือ Scalp Revive นะคะ คือตัวสีฟ้าเนาะ แล้วก็เคยใช้ตัวที่เป็นสีชมพูด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ตัวที่เป็นสีสำหรับผมทำสีนะคะ แต่ตัวไม่ค่อยชอบตัวที่เป็นผมทำสีเท่าไหร่นะ ตัวนั้นใช้แล้วผมรู้สึกจะเหนียวเหนียวมันๆนิดนึงค่ะ แต่เป็นคนผมมันนะคะ ก็เลยลองอันนี้ค่ะ สั่งเขาบอกว่าอันนี้คือเซ็ตสินค้าที่ขายดีที่สุดของ Briogeo นะคะ ซึ่งรวมถึงตัวนี้เขาบอกอันนี้เป็นตัวใหม่นะ ยาสระผมตัวใหม่ก็คือ Be Gentle Be Kind นะคะ Banana Coconut Nourishing Superfood Shampoo นะคะ ตัวนี้ค่ะ Be Gentle Be Kind เราจะเอามาลองใช้ดูนะคะ ปกติเซตแบบนี้ซื้อไว้ทำอะไรซื้อไว้ไปเที่ยวนะคะ ในนี้มีนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น Pro Dry Protection Cream นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ตัวนี้ใช้เป็นประจำ ก็คือเป็นยาสระผมที่ใช้เขาเรียกว่าฟื้นฟูหนังศีรษะเนาะ Scalp Reviving ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นมาสก์ผมนะคะ นี่ค่ะ เซตเนี้ยมีเท่านี้คือของที่ดีที่สุดของ Briogeo นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่ายาสระผมดีที่ดีเป็นยังไงนะคะ แนะนำให้ลองแต่ว่าตัวเนี้ยค่ะของตัวเนี้ย Scalp Revival เนี่ยแนะนำจริงๆนะคะสำหรับคนที่เหมือนผมหนังศีรษะคันหรือมันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ดีมากๆนะคะทำให้เหมือนรู้สึกว่าผมเราแบบหนังศีรษะเราสะอาดจริงๆอะค่ะ พอๆกับตัว PhD ของที่ชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะ Living อะค่ะ Living Proof คุณภาพใกล้เคียงกันเลยแต่ Living Proof ถูกกว่านะคะ แต่ตัวเนี้ยก็จะราคาสูงกว่าแต่ใช้น้อยกว่านะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเขาเพิ่งเอามาให้เราเมื่อกี้นี้เอง มันคือ Cubic ค่ะ BMW M3 นะคะ Toy ที่คุณจูสเพิ่งได้มาวันนี้ค่ะ ในราคา 400 บาทนะคะเท่านี้ 400 เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ซื้อที่ร้านที่เป็นเหมือนคล้ายๆ pop up store นะคะ ของที่ Central World นะ น่ารักมากๆ เขาบอกว่าเป็นรถยนต์แบบเป็นโมเดลของรถนะคะ ที่พยายามทำให้อยู่ในสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นะคะ ปกติคุณจูเขาจะต้องไปค้นหาตามตลาดนัดค่ะ ก็คือไปตลาดนัดรถไฟนะคะเดี๋ยวจะลิงก์คลิปนั้นให้ดูกันนะคะว่าเขาใช้ระยะเวลาในการค้นนานขนาดไหนนะคะ เผื่อจะใครชอบอะไรแบบนี้นะคะ สามารถตามไปดูกันได้ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปต่อไปจะเป็นยังไงจะพาไปเที่ยวไหน ที่แน่ๆตอนนี้เราติดไว้ 2 คลิปนะคะ คือทริปเชียงใหม่ยังไม่จบนะคะ อย่าลืมตามไปดูกันได้กับแอลเจียงใหม่นะคะ คือตอนนี้อัปโหลดไปแล้วถึง episode ที่ 6 นะคะ แล้วก็ยังมีทริปภูเก็ตที่เรียกว่าสุดพิเศษ special มากๆตอนวันเกิดน็อตนะคะ ที่คุณจูเซอร์ไพรส์แล้วก็พี่ๆน้องๆที่โรงแรมเนาะยังไม่บอกว่าโรงแรมอะไรนะคะ น่ารักมากคือเซอร์ไพรส์สุดๆตลอดทริปเลยค่ะ อย่าลืมตามไปชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาเจอกันค่ะ bye